ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีชุมทาง Hat Yai สุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไป การรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลง ที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับทักษิณขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Sungai Kolok ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผู้โดยสารโปรดงดใช้บันไดทางขึ้นลงเป็นที่การโดยสาร เนื่องอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้นะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งตากอากาศขบวนที่สี่สาม นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat สู่ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Prachuap Khiri Khan ปลายทางสถานี ธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลพงมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
อ้าวเหรอ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์ขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานียะลา
ขับคนขับเบรกเร็ว
ต้นไปทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุ สุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ มีผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถที่นี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคต โพธารามเจ็ดเสมียน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับผู้โดยสารโปรดงดใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อเป็นที่การโดยสาร เนื่องอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้นะครับ